มา ปุ๊บ พิกัดอยู่แถวชายแดน นี่เป็น Fighting Radar พื้นที่ที่ตกก็อยู่ประมาณนี้ พื้นที่ตกที่พบซากประธานาธิบดีของอิหร่านก็มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่จุดนี้ พิกัดอยู่ที่38 46นะครับแล้วก็มา ดู ว่า38 46อยู่ตรงไหน พื้นที่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ พื้นที่ปุ๊บ มานี้ใส่ปุ๊บ search เนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่ง มา ปุ๊บ พิกัดอยู่แถวชายแดน นี่นะครับอยู่จุดนี้ ซูมออกมาปุ๊บ เป็นภูเขา Air Strike US Air Strike ตรงนี้นะครับแถวชายแดนอาเซอร์ไบจันประมาณ17กิโลนะครับคุณเห็นไหม ชายแดนอาเซอร์ไบจันจุดนี้จุดที่ตกนะครับ นี่ เนี่ยแถวชายแดนอาเซอร์ไบจันนี่อาเซอร์ไบจันนะครับ อยู่ปุ๊บออกมาปุ๊บซูม ลองดูว่าตำแหน่งมันไปตรงไหนบ้าง เป็นภูเขาสูงชัน เนี่ยนะครับ เนี่ย ตำแหน่งจุดนี้ ตรงหน้าผานะครับเนี่ย ประมาณตรงหน้าผาพอดีนะครับ เฮลิคอปเตอร์อาจจะบินมาแถวเนี้ย คือ เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดให้เราก็มาดูภูมิประเทศก่อนนะครับว่ามันเป็นภูมิประเทศยังไงเนี่ย เลยนะครับ ก็มาดูแผนที่นะครับแผนที่ เปิดมา แป๊บนะครับ ตัว Fighting Radar ก็อยู่แถวนี้เครื่องบินก็บินผ่านอยู่นะครับ อาเซอร์ไบจัน นี่ซูมลงมาพื้นที่ อยู่แถวนี้นะครับ อันนี้คือแผนที่ทางการทหาร สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,900 นะครับ 1,800 จุดนี้ จุดนี้ เนี่ย บริเวณนี้เลยนะครับ เนี่ย ประมาณ 1,900 2,000 อยู่จุดมา ก็พิกัดนี้นะครับ ถ้าคุณดูเนี่ย จะอยู่นี้นะครับ พิกัดตกอยู่จุดนี้นะครับ โอเคก็สายที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง